ี้วันที่12มีนาคม2568ข้างที่6้าครับเียมวิชชตาตเป็บนบุญขอถวายเก่าจุตรยาประสุประประิและมนต์ต่างๆถวายเป็นผู้เดินชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาริยเจ้าบูชาแต่คุบารา์ทักหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีกติรละลึกได้มีการมาทิพย์จดจ่อในอัขระลาปิญญะยังต่อน่องด้วยเธอประดุที่หนึ่งคุณลุงเทวดา จักรวาลสูตรศาสตระเทวตธรรมัง โมนิลักษัพตุนันตุสังขโมคละสัจเกกามีเจะูปเถิสัตเวกันเวิเกครมาเีจีเบระเกามเนตาลุวะนาเเคห์วัตุนิ้เตเตุุมาจันตุเทวะตาลาวิจเนยยาากรนาติรันตาสันติเกยังโมนลักตุสาวโธเนตุนันตุธรรมะตวนาคาลุอัยมาตันตาธรรมะตวนาคาลุอัยมตันตาธรรมะตวนาคาลุยัญตตาปุชสัมปุชฌาปะตาตัมานกาเลนะปุาภิปุชยามีอิวานิตกาเลนะธรรมะปุชยามีอิวาตก นะสังฆาภคบุษยายามบทเกิดที่สามาบ,ทท 3, บทกา,ร,า,ร,า,าร,ทรประดับรรมาตอาลังสรมะตัโทเพว่าพุทธธรรมภาวต,ามมาตัสภาเทนี้จวะหาตวะวะตาธรามโมธรรมังนามาซาลีตุปสันเนราว่ตัวอาหาตัวสมาตถถุปัตตา บทสวดที่สีบทสวดนมัสการรบพุตเจ้านโมตสตาปโตหะโตสมาสัมะนโมตสตาปโตหะโตสมาสามะนโมตสตาโตหะโตสมะมะโมตสัาตโตมะสาะบทสวดที่ห้าบทสวดใต้สถานโคมพุทธังสนานกัจจานิธรรมังสถานกัจจานิสังข้างสถานกัจจานิทุติยมติพุทธังสถานกัจจานิทุติยมตีธรรมังสนานกัจจานิทุติยมตีสังข้างสระนกัจจานิ ตีตีเอวราใช่ขาวีอัดตีตีทำบางสานั่งกระชามีตัตีตีทางา้างนั่งกระชามี บทสวดที่หบทสวดจัดเจียคาถานาติเมศรานังอัญญพุทโธเมศรานังวลังเอตนะสัจวัตินะตติเมหุ่ตูจัปทานติเมศรานังอัญญัมโมเมศรานังวลังเอตนะสัจวัตินะตติเมหุนตูสัปทานาติเมศรานังอัญญสังโกเมีรานังวลังเอตนะสัจวัตินาตติเมหุนตุจัปานาบทสวดี่็บทวมหาปะเมยเอวนิตตางเอกาแไม่ยัง

เยนะตัณฑ์ิตาโหติพวันตังทัตนายาภิโกสังขัญญาญาณุนะมายมปีเยนะปะขวาเตนุปภาสางกเมยอะอุปัสสังกมิตวะปะขวะโตตันติกเอยมังปเจกะถาค้าธาเสยยะมาเตียราโธตาเทวตาเสยยะธาปีนะมะภาวาบุริโสตมิจิตังวาปะหาปะตาเถรยะปะตาติตังวะปะหาสามิเชยยะเอวะเมวะตุทางเวเตยุเทเวตุอันติยาหิเจ้าวันโตปุรโตปะตุระตูอางโธตาเทวตาเสวะวันตัง อาพิวาเตตะวะเอกมันตังอาคังตุเอกะมันตังคิดาโคเอกาเตวตาพวันโตสัจเกมังคาธาอาภาติมหาตมัยโยปน้าวตันิเครวกายามะตมาคตาอาคตาพาอิมังธรรมะรรมยยางคัสเตยอปา巴ิติจตังฆาเตอาทะโกอา巴าเตวตาวันโตสัจเอยมังคาธาอาภาติตัลอาทิคโวตมาคาถังสุจิตังอัตโนอุจุกรมะตังสุสาลีตาลถีวาเนตัย คาเหตวาอิตยานิราคันติปฏิตาติอาตภูอัปปลาอัปปลาเทวตาพระวันโตตันติกีมังคาธาอาภาติเจตวาคีรังเจตวาปะคีรังอิทคีรังโอขัดจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจะขุมมัตตาสุทันตาสุสุนากาติอาตภูอัปปลาเทวตาพระวันโตตันติกีมังคาธาอาภาติ เยเกจิพูดทางสารนังคาตาเสนาเตคามิสันติอปารายาภูมิงปาหยะมนุษย์สังเสเทหังเทวกายยาบริคูเลตันติอาตาโคะกวาวิคูอมันเตสิเยคูเยนาพิขเวทาเศโสโรกาธาตูสุ เทวตาสันติปติตาพระกนาคตังทัศนายะภิคุสังขยาเยปิเตภิกเวะอเหตตุอติตามัฏานาอาหานโตสมมาสมุทธาเตตัมปิวรรันตานังเอตัลมาเยวะเทวตาสันติปติตาอเหิุตุเคยยาหาปิไมหังเอตัลาหิเยปิเตภิกเวภวิสันติานาคตพัฒนานังอาหานโตสมมาสมุทธาเตตัมปิ พระกวนตนาเอตระมาเยวะเจวะตาสัติปติตาภูติสติเตยยาราปิไมฮะเอตระหิยจิกิตามิพิกเวเทวะกายนังนามามิจิตายิตามิพิกเวเทวะกายนังนามามิเทิตามิพิกเวเทวะกายนังนามามิตังสุนาถาสาทุการนัมัสสิกโลธาภาสีตามีตีเอวันพระเตติโคเตพิกุปวคนโกรปัญจโสสิงฆะวะเอตระโวจาอิสิโลกามนุษกัสามิ ยัตถากุมาตัสิตาเยสิตาสีคัพตลาปิตฐตาขมาหิตาภูปูถูสีหาวาลาศีนาโอมหังหาพีสามพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนนามนาวิราสิงโยปัญจสเตตอัตวาะเนกปิวัตเวตโตอามันตยีตตาตวเกตสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกข u เตจักขปมะคคัลุงสุตตะวัพุทธสาสนังเตสามปาตุระหูยานังอมนุสานัทัสนะอาเปเกตธรรมะท่าคงสหัสสงอาถารันตลิงสต่งเอเกตหาสานะงอมนุสานะมัตถะสุอาเปเกนันตามัทถะคงตีสาสัพพาบุตตาสุตันจัพพามยายะวเครติวานาจตุมะตุโตอมันตยีสัทธาสาวเกสาตเสยเตเทวะกายาวิกันตาเตวิชานาตาพิฆวุ เยโวหังกีตายีสามิคีราหีอนุภูพัโตสัตตาสหสาวายาขาคุมมาคปิแล้ววัตเวอิีิมันโตจิติมันโตวันนวันโตยาสัตติโนโมทมานาอภิการมุวิขูนางตรามันติงวะนางชาสหาสาเคมะวัตตายาขานานัตตะวันยิโดยิจิมันโตจิติมันโตวันมันโตยาสัตติโนโมทมานางภิการมุงวิขูนางตรามันติงวะนาง สาตาฮีราติจหาสายยาขานานัตตวัโนยิโนอิทิมันโตสิติมันโตวันนวันโตยาสัตยิโมโมธม,มานางังวิการมูพิกุนางสมันติวานังอีเจเ,เตโสสะ สัตหาสายักขานานัตตวันยินโอิติมันโตชุติมันโตวันนัโตยะสัจจิโมธรรมนันภิกามูภิกขูนางสมันติงว่านางเคยสาลิตาปัญจสัตตายาขานานัตตวันยินโอยิปิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตจินโมตรรมนันภิกามูภิกขูนางสมันติงว่านางภูมิโยราชาค่ายโตเวตตานิเวตนังปิญโยนางสัตตาสหัสังยาขานางปญี ลุปาสติคุมพีโรราชาคาฮิโคโสโปาคาสัมมันติว่านางกูริมันจะตีหนังราชาสัตตะราตปกัสกสติ พระพานาอธิปติมหารัชยยาสัตติโุตติตัทอโกวิธรรมนามหารที่มันโตชิมันโตวันวันโตยัตย์โมโมธรรมนาอภิกรมูวิสูนาสัมติวานังปัทีสังราชาวิรูปุปตติ a อติมันติมหาราชยัตติโุต ตัดตาอพระกุบวยเทมานามหาบาลังิทิมันโตชิติมันโตวันวัตโตยาตติโนโมธามาณังอิการมุภิสุนังปัมมัติวานังกูตาลิจันติจังราชกูเวโรตปบตาตัดติกาคารนอธิปติวาราชายตัดติโตกูตัดติจัพพคกบุอิทิมัมาห์มหาบาลังิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยาตติโนโมธามาณังอิการมุภิสุนังปัมมัติวานังปูริยา ทีสังทัตตาโททัศนเนะวิรูทัโภปัจิมีนะวิรูปโภคูเวโรอุตรังทีสังเจตโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทีสังทัธรามนาอังคสุวรรเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโดทาสาอาคูวัจานิกาสาทามายาคูเกนฑูเวเกณฑูวิจูจจวิโตตห์จันทโนกามาเสศจากกิณุมาตูนีมาตูจาปนาโท โอปม,มาติโยจ่าเทวสุโตจะมาตาลิจิตาเสโนจะครพพับพระโพลลชาโรราชชนูสัพโชชพอาคูปันจะกีโข,ขเจวะติมพระลูสุริยาวัชสา,าเอเตนเกจราชาโนครัาพระพาสหาราชุวิโมทมานาภิกามุญสุนางสามันติงวิดังอาถาคูนาสา,สา,สานาคาเวสา,า,า,าราสหัตตภา,ากาการรมรา ต,ะตะลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามูนาทัตะลาถาจะอาคูนาคายาสัตตินโนเอราวันโนมหานาโกโสปคัส,าคาสามันติงวะนางเยนาลาชาเคราเคจะหาสาหารันติทิพทาทิชาปักษีวิจุธาจาโูเอสาเวหายาสาเตวะนะมัชชะปัตติตาทุปัน,นาอิติเตสะนามัง พยะยันตธานาคะราชานามาสสุปันนโตเขนมะมากาสีพุทธทางสนหาหิวัจหิปวะหายันตานาคาสุปสันนาสมนะกลังสุพุทธทางชิตังวัชิราธาเถนะจมบุตาอสุราสิตาพาตโลวาสาวาเสเต,เตทิท่มันโตยัสัติโน โมกาลกันชามหาพิสมาอสุลาทานาเวคัสาเวปเจติตติสุจิตติจัปนาลาโทนมุจิสังหสตันจักปริพุตานังสเพเวโรจัมานามก,กาสันในตะวาพริลิเณน,นางราหูพัทธาโมปะคาม,าคมาสามโยธานิพันธันเตวิขุนางสามันติงวินางอาโปจะเทวาปตวีจะเตโชวโยตาักขาฆ่ามูว่ารุนาวารุนาเทวาโสโมใจัสสะ สาสาหัสเตตากามุกายิกาอาคูเทวายาสัตถิโนทัสเซเจทสะากายาตเป็นนานาตวันนี้โดยที่มันโตชุติมันโตวันมันโตยาสัตถิโนโมทามานังวิกามมวิคุณังสัมติงวะนางเวทูจจเทวาสหารีจะาอาสมาจะทูเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตานักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทะ ทาราหากาวาสูนางวาสะโวเโสธโธสกโคปาคะปูรินทกโกทันเสเตเตทัสถากายาสพเพนานาัตตวันยินดีทิมันโตชิติมันโตวัวนวันโตยาสัตยินโอมโมธามานางังพิกามุพิกูนังสมัมนติงวินางอาทาคูหาระภูเทวาชะรามัตคิกสิขาลิวะอติชกาจโรชาจะอุปมาภะภูบนิพาสีโนวะลูนาสหธรรมาจะอชุตาจะอเนจกา สูเฉยย้าอุจีลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัศเสเตทัศตากายาตเพนานัปอวันีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัตสิโนโมธมานางอภิการมงพิขูนางสามันติงวินางสามานามหาสามนามนุสสามนุสุตตมาคีฆาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจจโรอิตวาสิโนปาลั ปาาคามหาปาาคาอาคูเทวายัสสัตติโนทัศเตทะสาทายาสเปนานัตตวันิโดอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัตติโนโมธมานังวิการโมวิกุนังสัมมังเตวินังสุขาอารุมหาอรูนาอาคูเวคานัสสาสาหะโอทาต่าเขยหาฟาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามมตาหาละคาชานิจกาจายัสสัตติโน ทานายยังอาคาปจุนโนโยทีสาทวิตวัสสติทัศเสเตทาัสาธากายสาสเพนานาตัตตวนันยนโทีิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังวิกามุขูนางสามนันติงวินางเขมิญญาายาตายามาการทกาเจย,ยาสัตติโนคำทิพากาลมามเสดหาโชติมานาจะอาสวานิวานาติโนอาคูอาถาคูปารลิมิตา ทเาเสตท้าสาากายาสเพนาณนตวันนิโนที่มันโตชุดที่มันโตวันว่มันโตยาสัตติโลกบทวาอนิกาภภิคุณนังสมทิงวิรังทัาเสตเทวานิาากายาสเพนาณตวันนิโนนามันวะเยนะอาคาันชุยเยกันเขติสาสา,สาหาปะปาวุธาชาติม้าขี่นางโอคาตินะมานาสวางทะเข โมฆะตาลังนาขางจันทังวะอัสิตาสิตังสุพัมมะบาลมัตโตจะบุตโตอิทิมะโตสหัสสันนางคุมาโลติโตสจะโสปาคะสามันติงว่านางสหัสสพมัมมะโลกาลนางมหาพัมมะติติตาติปุปปปันโนชุติมันโตพิจมากากโยยสัสัตสิโทสทสัศเสธาอิสราอาคูปันเจกาวะสาวัตติโนเตสานจามะ จะโตอาคาหาริโตปาริวา,าริโตเตจ,จัตภะพิกันเตสินเทเทเวอภัมเกเมมาลเสนาภิการิจัตตากันหาตะมัตติยังเอถะก,กันหาถาพันทาถะเลขาเกนะพันธามัตถุโวสะมันตาปาิวาเลถะมาโวมุตจิงถะโคจิงนางอิติตัดถะมหาเสโลคันหาเสนาอาเตจย,ยิงปา,า,าลิน้ำตาลามาหาจ,จัสรางกตวาเพราวางยาถะถาปวุะโกเวถทะ ะยันโตพระสาวิชุโกตทาโสปัจจุมาวัตติกูเสโทอสยังวัตเตเตนจัสภพิยายาวกสิจวัจตุมาตโตมัตยัตถาตอเคตาะเนระเตมาลเสนาพิการตาเตวิชานาตติเขวเตจักขปมะกะลุงสุตวัตธตาตะนางวีตาลาเคหิปักกามงเนสังโรมันติอิถทายงสพเมวิชิตาสังฆามาพยาติตายัสัสฟิโน โมทันติสาหาภูเตหีสาวกเกเตเชเนสุตังสีบทสวดที่แปดธรรมจักกะพวนสูตรเอวามสุตังเอกังสุนยัเพราะว่าพาลานสียังิวิหารติทิขเมยพิกาทะเยแตละโขเพราะว่าปัญจาวะคีิเยพิโภตมันเตจึงตวเอมิเคย พิกเวอันเตปัดิเตนะเสวิตกพายโยจายังการในสุการมาสุขัานุการโยโคหิโมกามโมโบจุตานิออนาริอนัตตสัญญโตโยจายังอัตตลิขานุโยโคทุขนาริออนัตตสัญญโตเอเตเตพิกเวบุโุอันเตอันุปคามามาจิมาปฏิปทาตากาเดเตนตามพุทธาจักขุกัลียานัตกลิอุปธรรมายาบิยายาสัมพุทธายานิพาญายสังวตติกาตมาจัตสัพพิกเวมัจจิมาปฏิปทาคากเตนนะตัมพิทธจักขุกัลียานัตกลิอุปธรรมายาบิยายาสัมพุทธายาน ทาณังวตติญาไม่ว่าอโยอักังโกมัโสตะาที่ทางสมารถทิสมาสังกโปสมาวจจะสมะคุมตสมาจิวสมวจโมตสมาตติสมาสมาธิอางโพสาติเขวมัจิมะปิปทาคาเตนะจะปัมพุชจะปลูกกานิยานะกานิงูสมะญาวิญายาสังโผลนิพาณายะาสังวตติสังโคปะนะพปิเขวทุกขญาสัจจจาริทุขารับปิตุขังวาละนำปิตุขังประกปดวยเทวตุกตุมมาญาสัตปิทุขะอภิเษกจำประโยชน์โขตุโขภิเต นับปตุบานานาคันนาตุไคทางโกปนาพิกเวตุกามิโยอริยสัจจังยาังตานาโนภวิกานันทิราคาสหคตาบลาตลาาภิณทีนี้ตัวยติทางการมาตานาภวัตนาวิวาตานาอิทางโคปนาพิกเวตุกามิโยตรวยสัจเจียตันใจยวันตนายาอเตวิหะจานีโคจาโปนิสัตโคมุติยานาริโยอิทางโคปนาพิกเวทุกามิีคลิปทาริยสัจจายงอตอริโยอัากายาอเซตว i หะจานี่ทางสมปิสัมมาตังานาริวยาจาพิมตสกามิโคโตาอายั วสุมรมาต่ติรมามทีทางทุกายสัจจันติในพี่เบุเนนุสุเตตุธรรมเมตุจากุขเจัาปัญญายันุาปัญญายาชาปัญวิชาทาปัโลโกทปัิตังโคปนิตังทุกขปนิ ขังอายะจังไปยยันติเมวิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมีสุจักขุทัปปิยานังทัปปิปัญญาทัปปิวิชาทัปปิอโลโกทัปปิตังกบปญนิทานทุกคนนี้อายะสัจจังไปยยญาตันติเมวิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมีสุจักขุทัปปิยานังทัปปิปัญญาทัปปิวิชาทัปปิอโลโกทัปปิตังขบุญนิทานทุกคนนี้อายะสัจจังติเมวิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมีสุจักขุทัปปิยานังทัปปิปัญญาทัปปิวิชาทัปปิอโลโกทัปปิตังกกุปนนิาทขบ นุสตเตตุธรรมเมตุจักขุงทปฏิญาณุทัปิปัญญาทัปิวิชาอุทัปิอาโกอุทัปิตังโกปนิทานทุกกนิียอริยสัจจปินติเมริเวบุเบณานุสตเตตุธรรมเมตุจักขุทพปิญาณุทัปิปัญญาทัปิวิชาทัปิอารโกอุทัปิอีทานทุกกริโยอริยสัจจังติเมริเวบุเบนานุสตเตตุธรรมเตุจักขุงทัปิญาณุทัปิปัญญาทัปิวิชาทัปิอามโกอุทัพปฎิตังโป ิญาทพปติปัญญาอุทปติวิชาทปติอรโภตัปติอังโคเปนิทานทุกคนนิโรโยยัสัสัตติกัตติมัิกเวบุเบณนุสุเตตุธรรมิจักุพปฏิญาณัพปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโตปติอัเป็นทางทุกคนมีคำนี้ปฏิปทาอริยสัจจังติเมวิิกเวบุเบณนุสุเตตุธรรมิจักภูณัทปติญาณัพปติปัญญาอุทัปติวิชาอุทัพปติอารมโภตัปติสังโภเวปันติเทวนทุเกคนมี จักภูเทปฏิยานองปฏิปัญญาตปฏิวิชาทปฏิโลโกทปฏิตังโพนิตังทุกขมีคำนีีปฏิปทาอริยสัจจพาวิันตุณิเวบุเวนอนุเตตุตัมมจากภูตทปฏิญาอทปฏิปัญญาทปิวิชาปฏิโลโกทาปิยว ยาว่ากิวันจะไม่พิเศเวเมื่ตุสุริยะตัดเจตุเอวันที่ผลิตวัคซีนภาษาคหงษ์ย่าทับปูตั้งยาดัชนีน่าสุริสตังอาโหตีไม่ว่าตตาวังพิเตศษเลยะตัดเจตว่าเคิร์กเคิร์การรมะัััังงยตตตานนสุวิตตุัังงโหหิอริกเวธรรมะเกโลเกตมาลเธรรมะมิงยาปัญจายตัเจมุสัยอนุต ลังสมาตอมพะถิญิทุปัญญาเสงียนันจะมีทัศนอุทัปปติอกุปเมวีมุติายมติมาชาตินัติธาติปุทพปโวใจชมวจะพราะว่าธรรมนาปัญจวิคียาพิกูุ้าวันโตภาติตังพิจันตุมีัสสิปวยานะขหนึ่งั้นเราในอยตมโตโกนญญะตะวิราจังวิธรรมธรรมจะคงทาปฏิยังกินจิสมุทัยยังฝันตังนิโรธาธมันติปะวติเตจักรวาตาธรรมจะเกกุมาเตวตมสาวิทมีตัมปวาตาิยังอิติขเมินกาตเยนุตตลังธรรมจักังปเวติตังอเบร ธรมณีนะวะพรมณีนะวะเทวีนวามาลีนะวะพรมนาวะเกนิสติวะโลกาาลัตมินติกุม,มานางเทวานานสงสะทังจุตะวตนุมหาไิกาเทวะมนุษย์สายเวตสงจตุุมหาแค่นางเกนะเทวานางสะทัานานงจุตตะวัตจะต้ง ตตวาติสาเทวาตุสาวิสุงตวิสานางเทวานังสัตังกุตยามาเทวาสุสาวิสุงยามานังเทวานังสัตังกุตตวะตุติตาเทวาสุสาวิตุงติตานางเทวานังสัตังกุตจวานิมาลตีเทวาสุสาวิสุงนิมาลตีนางเทวานังสัตังกุตตวาปารณีวัตวติเทวาสุสาวิสุงพลายวัตวตินางเทวานังสัตังกุตตวะ ธรรมกายิกาเทวสังสามีถุเอตันพระวาตาภาลสียังอิติฆาเมมิกาไปเยนุตะลังธรรมะจักคำกวัติตังอัปปะริวสียังสัมณีนาวาพัมมะณีนาวาเทวีนาวามาณีนาวาพัมุนาวาเกณฑ์นาเสวาโลกัจจันตีอินาเตนะคาเตนะเตนะโมเตนะยะวะพัมะโลกะสัตถุอภูคะจิอายาจารทัสสัสสาหัสสีโลกะทัตุสังคบุจักมาคัมปิสังเวทีอัปปโนเจโอลาโลโอวาโสโลกเกปตุงโหธเสติกรรมเทวานังเทวานุภาวังอัตคุทานังภะคะวะทานังอุทานีเต อันยาตัตกโกทะโยอันยติวัตโกโกทโยตจริง่ยอายะสมาโตโกทะยาอันยาโกตโยติธมะนะมามาโหสิ่สี่บเก้าพ yes. ุทธานุสติทิพย์โสเพราะว่าธรรมะสัมถุเพราะว่าวิชาจจรณธรรมโนสุกตโลกนุตตะโุริสธรรมลตตาตานมตานุโตะกติธรรมั บทที่สิบธรรมานุสติตวาขาโตปะตาธรรมโมสติติโคอาการิโคเฮโคโอปันิโคปจตังวิติตัพโวโยติบทที่สิบเอ็ดต่งขานุสติจุปนิโมภวโตสาวสังโคจุปมโนภะโตสาวสังโคยายาปโนภวโตสาวสังโคสามิจิปนิโมภวโตสาวสังโคยาดิจังจัตตาริปุริสยุคาริอัตตะลิปุจระคาเอสัวะโตสาวังโคอนุโยปายนโยทากเตนโย อันเชลีกันิโยอนุตังบุญญาเขตังโลกันซาตีบทที่จุดสองสัคตวะสัตวะพุทธรัตนาโอตพังุตกลงวะลังหีจงเทวมุตานังพุทธเจนโสทินานาสัตุปตะวะสัเพทุคาวุปัเมตุเตสักตวะธรรมะลัตนาโอตพังหุตกลงวะลังบริราหูปัตมานังธมเตเจนาโสทินานาสัตตุปตะวะสัเพรยาวูปัเมตุเตสักตวะสังฆัตนาโอตพังโุตกลงวะลังอาเนยยปาเนยยาสังฆเตเจนะโสทินานาสัตุปตะวะสัเพโลกาวูปัเมตุเต ที่ติดตามชินนบัญชร สยาสนาพุทธาเจตวามารังสวานังเจตุสัจจารพังดาสังยปิวิสุนาราตระตัะหังกะลาทโยพุทธาอัตวีตนายกาสภีปฏิโตไมหังมัะเกเตมุนิสระสีเสวิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวีโรจะในสังโฆปฏิโตไมหังอุเรศภูกราคาโลหะเทเยเมอนุโลสาริพุโตจะทักงทเนโคดโยปิทิพาคัตติมิโมคะลันโนเจวะเมเกทัตเทเนสังนีไมหังอ้าสุงานันทราอุโรกัสโภจะมหานาโมอุพาสุงวามะโสสเกเตสโตปิทิภาคัตติมิสุโยวะ ปปังกะโลกนิกสินโนซีสัมปโนโซภิโจมุ่งทีบุงกะโลกมารกัดโตเทโลไมเฮซีจิตจาวาทัศโคลโซไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาพุทุนากะโลกปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเจร่าปัญจิเมชาตานาลาเตติระกามะมาเสสาติทิมหาเทราวิชิตาชินาสาวาคเอเตติต มหาเทนาทิจวรรโตทีโนละสาจรันตาเตเตจะอังขมังเคสุตันวิจังรัตนังบุรโตอาสีท <continuing> ักไปเมตตสุตตะกัรเจตังปัจจโตอาสีวามีอังคุลิมากันขันธโมและปลิกันจะอานายาปิจตกาาเกชตนางอาสีเตสาประกาิสันจะลักที่นาวะสังนิจตะสัปปะการังกตาวาตะแปดสิจันชาตาภาอุปัฏฐววาเกษาวินัยยังยันตัวนันตชินาเตเจสาวโทเมตกิเจนะตถาสามพุทธปัญเจลิที่นาปัญจะนามีวิหารันรัง มหไม่จลสัตพาบาลจุมหิสเพเตมหาภูริสาสพอิเตมัโตตุลสุรโกชินานุภาชิตุปัตโตประมาณุภาทิตาลิสังโกสังขานุภาฤทธิ์ตันตะลายุสัพธรรมานุภาปวาริตนจารามิชินาปัญเจเลหตีบทวดที่สี่พาหงาการพระหูสหธตมมปีนีตาสาวุตตาปีเมกะลังอุทิจมโมราสเสนามาังรานาทิธรรมวิชินาจาวาบุนิโตอันเตจัตสาตุเตจิยมังคลานิวาราติเลกามาพิจุติจัปปะรันติโมลัมปนาละวะ กามาคามะยักทยัคขันขันตีจุทันตวิชินาจิตตวามุลินโทตันเตจสาพุทุเตจยมังกลานตาลากีวิจาวรังอัติมัทภูตานาวิจักขะโทนิยาสุธานุนันตังมณิตังพุเตกันวิชินาจิตตวามุลินโทตันเตจสาพุทุเตจยมังกลานิอุขิตาขัดขามติอัตสาสุทานุนันตังทาวันติโยชนะปะขังพุติมาตะวันตังอิทิวิสังตัมโนจิตตวามุลินโทตันเตจสาพุทุเตจยมังกลานิกตวนากตเวลังอีวะขบิณียาจีจายะกุวะจนังเชยกายะ มาเจตันเตนะโสมะวิจชติตวามุนินโทตันเตสตาวุทุเตชยามังกลานีตัจจังวิหารเยามติตัจจกะวาตะเตตุวาทาพิโรปิจมานางอัติตาอัปุตตาปัญญาปฏิปัจริโตติตวามุนินโทตันเตสตาวุทุเตชยามังกลานีนันโตปนันทกุจจังคางวิกรตางไมหิเทฆูเทนะเตและกุจเกนะปัญญโตอินเถกุเตเราวิชินาติตวามุนินโทตันเตสตาวุทุเตชยามังกลานีอุคาหอิทิกุจเกนะสงหาตถหัตต์ปัปปามมังวิสุทธิชุติพิฆาพิธานังยานา คาเทนะวิชินาทิตวามุนินโดตันเตจัตระพระวสุเตชยามังคลามีเอตาปิภูทยะมังฆา,าอาตาคาหลายโยวาจนโนทินาติเตสัละเตปะตันติปิตวานะเนวีวิธานิสุปัตตวานีโมขังสุข,งขังอธิขเมยยะนโลสปันโนมาเกลโกนาโวิตายาสัพพปลิยังปุเรตวาปารมีาระาต่อปวุติโมตวาเอเตนาตัจวัจเนหยนติเตชยามังฆาลาาังเชยันตวบริยามูเรสัคกกยานางนันตวัตเอวังตวังมิจโยหุเชยันสุชยามังเกเรอปาราทิปารังเกติเต ปานิโมคะริอวิเจเกตภุธานาขปโตะโมตติสุนาัตังสุมาขตสุภาภานัง hmm. สุโนตินาสุขโนสมุตโตจะติพัมธมัมจาริชุปักคินางกายกรรมังวัจกรรมังปทักคินางปัทคินางมโนกรรมังปฏิทิเตปักษินาปักคินานิกตวานละพันตเตร พระทักทีนี่เพราะตูสัพพมังกัลลังลากขันตุสัพพเทวตาสัพพุธานุภาเวนะสัททาโสตีพวันตุเตเพราะว่าตูสัพพมังกัลลังลากขันตุสัพพเทวตาสัพพธังมานุภาเวนะสัททาโสตีพวันตุเตเพราะว่าตูสัพพมังกัลลังลากขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัททาโสตีพวันตุเต บทที่15ประธานนิคาถายาเทวตาสันติวิหารวัฒนีทุเปกะเลโพธิกะเลตียงตียงตาธรรมาตนะเพราะวันปุติจาโตติงกะโลเตนวิหารลมันทะเลเทนะจะมัจจานนวากาจะวิคบูตะลามิกาธานาปฏิอุปัะการธมาจเตสานิกมาจิตาลาสปานะปุตตาถูกตาพลถุเตสลาปุตตาเยปิจัตตะตั้งเมตต์ตั้งเสตชะตาตาโวบปาติการนิยานิการธรรมาวาลังปกิจเตตะเพปิทุกเพ ตูขัสกัลลนตูสังขยางธาตุตีรังสตังธรรมโมธรรมัตลาจะบุคลาตังโกนตูตมะโกอาลฐานยะจัติยะจามเฮระขตับธรรมโมตับเพปิธรรมะจะรุพุทธิจามปะปุเนยานธรรมเออริยะปเวทิเตปัสนาหุตุตัพเพปิปาริโนพุทธตาศาสนาสมมาทาเวกเวจันโตกาลิเตวปวัตสตุพุติภาวาตานังสตะนางตะเมนติเมตุเมตนะมาตาปิตาจัรละจังนิจลาขตุตะกลงเอวัง เมธัมมราชานปจังรักตะตุสัพพตาบทสวดที่16เทวตาอุญญาถูกาปตาจนีทูกาพยาปตตาจนีพยาโตกับปตตาจนีโตกาโคนตุสเพปีปาริโนเอตาวตาจำเฮกสัมมตังบัญญสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติยาทานังทานตุสัทธายาสีลังลักตตุสัพพตาภาวนาพิระตาโคนตุขาจตุเทวตากตาบทสวดที่1 7ด สุมังคะคาถาโนตุสพังสุมังฆะลังลากันตุสัพเทวตาปะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิยันตะลังโหตุสพังสุมังฆะลังลากันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิยันตะลังโหตุสพังสุมังฆะลังลากันตุสัพเทวตาสัพพตังกานุภาเวนะสัทศาโหติ โหนตุนิรันตารางบทตัวที่เจสัพเพภูธาปราปตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันเจเจเนะหลักขันพันธามิสสะปโสสัพเพภูธาปราปตาปเจกนันเัียงพลังอรหันตานันเจเจเจนะหลักฐันพันธามิสสะตโสสัพเพภูธาปราปตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันเจเจเจนะหลักขานพันธามิสสะปโสสัพเพภูธาปราปตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันเจ เจเจนะรักขันพันธามิสัพปโซสัเพพุทธาปะระปัตตาปเจกานันเจยังพลังอาลานตานันเจเจเจนะรักขันธันธามิสัพปโตสัเพพุทธาปะระปัตตาปเจกานันเจยังพลังอาลานตานันเจเจเจนะรักขันพันธามิสัพปโสสัเพพุตตาปะระปัตตาปเจกานันจยังพลังอาลันตานันเจเจเจนะรักขันธันธามิสัพปโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะในสารอนุภาพแห่งความเพียรส่งในการบูชาพระรัตนาด้วยสาวที่ใหญ่บทสวดมงพระศุพระเป็นแดกธรรมะเหล่านี้เมื่อขอขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้ารเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงครับจะเดินทางโลกและทางธรรมขอโดยเจ้เทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในตัวสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่าน,นี้เมื่อนธมลละโปรดอำนวยพอรให้แก่ขับเจ้าและวัตถุมงคลปิดตายยอดสติเรียนยอดสติเรียนไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลนักบวงนี้สามสิ่งสร้างขึ้นได้เปรีย่ยนเลยว่าแ่งพราปริสัมเร็จศักดิ์สิทธุกระการด้วยเธอสาธุสาธุ